Skill ใหม่
skill ใหม่คือร้องร้องร้องมาเกือบสิบเพลงห้านาทีร้องไม่จบต้องบอกว่าวันนี้จริงๆมันเป็นแบบงานที่ว่าเราอยากมาสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ตัวผมไม่ค่อยไม่ค่อยพร้อมร้องเพลงล่าสุดไปแหกปากวากแล้วไม่ได้
ห้านาทีกี่เพลง เออ
warm มันก็เจ็บคอหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็มาร้องแบบเสียงใหญ่ๆสนุกสนุกสบายๆนะครับผมจริงๆอยากมาร่วมงานมาสนุกได้เจอแบบทุกคนที่มาให้กำลังใจก็แบบดีใจมากๆเลย
อืม เออ อย่างเวลาเรามาทีไรก็คือแฟนคลับตามมาตลอดเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจไม่มีคำไหนเลยต้องรู้สึกว่าแบบขอบคุณ
อืม
แฟนคลับทุกคนมากๆเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่าเพราะว่าคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรเราดีใจมากอ่ะมันเป็นถือว่าโชคดีมากแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบมีคนแบบว่าช่วย support เราสนับสนุนเราแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้
ครับอย่างปกติมีพวงมาลัยอะไรแบบนี้ไหม
มันก็มีมีบ้างแต่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นพวงมาลัยตลกตลกน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไม่ได้งานมาของเกงนี้ก็อาจจะเป็นกางเกงลิงเยอะมาก
เออ จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าผมจะขอเป็นของที่ใช้ได้จริงๆผมนี่จะไม่ไม่แบบตอนหลังเนี่ยก็เราก็จะบอกตรงหลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้าบอกแต่เวลาผมแบบได้ดอกไม้ได้อะไรพวกนี้ผมอาจจะแบบชอบแต่มันเก็บไม่ได้เพราะดอกไม้มาสองสามวันแล้วปั๊บมันเหม็นหรือมันเน่าสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งผมก็จะเป็นของตรงผมจะขอเสื้อยืดกางเกงแล้วกางเกงลิงใช่
อ๋อ อา อา อย่าง อะไรที่ได้เคยได้มาแล้วแปลกที่สุด
แปลกมีเยอะมากถ้าของแปลกเนี่ยผมเคยได้ยันแบบสัตว์เลี้ยงแปลกๆซึ่งรู้สึกว่าแบบว่าไม่ผมไม่ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าแบบกลัวว่าแบบมันเป็นตัวอย่างที่แบบอาจจะไม่ได้
อาๆๆๆอาเดี๋ยวจะตาอายอืม
ไม่ได้ดีมากแล้วเดี๋ยวไปทำตามกันผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยผมของกางเกงในเนี่ยดีใจแล้ว
อือๆๆ
<laughs> ของกางเกงในเสื้อยืดเพราะว่ามันได้เอามาใช้จริงอย่างน้อยมันได้ใส่ได้อะไรจริงแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดีด้วยนะใส่ไปใส่เสื้อยืดที่แบบ
เออ อา
เอฟ ซี ให้เงี้ยมันก็น่ารักดีแล้วเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ให้เราด้วย
แสดงว่าเราใส่ใจเราก็คือวนใส่อยู่
วนใส่เพราะว่าใส่จริงผมใช้จริงใช้ทุกใช้ทุกอันเลยบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์อะไรเนี่ยชอบมากๆเลยครับ
เออแล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดคนอยากจะมาให้อยากจะได้อะไรประมาณนี้เหรอ
ก็ประมาณนี้แหละคือจริงๆไม่ไม่ต้องมีอะไรให้ผมก็ไม่เป็นไรเลยแค่แบบมาเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วเพราะว่ามันก็รบกวนเวลาของหลายๆคนด้วยแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันหยุดด้วยนะก็ดีใจที่แบบทุกคนมาแล้วก็อยากให้มาแบบว่าไม่ต้องลำบากอ่ะใครว่างก็ค่อยมาใครไม่ว่างก็คือดูเวลาผมไลฟ์สดหรืออะไรแค่นี้เราก็มีมีความสุขมากๆแล้วใช่
อืม อย่างเราเขินไหมที่แบบว่าอย่างวันนี้ออกอิเวนต์คือใส่กางเกง
ชิน <laughs> ผมชินต้องบอกว่าชินเพราะว่าปกติใส่บ็อกเซอร์ขึ้นแบบว่าเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้ว
<laughs> อืม อา
รองเท้าแตะสบายๆวันนี้ก็ได้มางานเปิดตัวเดินข้างบนก็ใส่บ็อกเซอร์มาเลยขี่มอไซค์มาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแปลกตลกดีครับผมใช่สนุกดีด้วย
เออ อืม อาสุดท้ายอยากบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับไหมที่แบบว่ามารอเราหรืออะไรแบบที่ติดตามเรามาตลอดเลย support เรามาตลอด
ผมวันนี้ต้องขอบคุณงาน จี คิว ก่อนเลยนะเพราะว่ากับ จี คิว เนี่ยแบรนด์เนี้ยผมได้เคยร่วมงานกันมานานแล้วด้วยตั้งแต่ช่วงที่ผมกลับมาทำงานแรกๆเลยอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็วันนี้ให้โอกาสได้มาลองนวัตกรรมใหม่กับกางเกงก็อย่าลืมด้วยผมฝากกางเกงของ
อืม
จี คิว ตอนนี้ด้วยเขามีนวัตกรรมใหม่คือเป็นกางเกงยีนแต่ว่ามันใส่สบายมากๆนะครับเพราะว่าเขามีแบบว่าไอตัวที่แบบทำให้มันมีความเย็นข้างในได้ด้วยแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆคือทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในตอนร้องเพลงแล้วก็อยู่กันถึงจบงานนี้ก็แบบมีความสุขมากๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันครับผม
ครับ แจ็ค อย่างเมื่อกี้เรา